แก้วแม่มึงอ่ะ
สุนีสุนีสุนี
เฮ้ยสัตว์เอา
สุนี
เอ๊ตึงนะตึงนะเอ๊เจ็บนะเจ็บหนักนะ เจอ ใครรักมึงครับไอ้ราม ก็มันไม่มีนี่ไง ถ้ามันมีระเบิดมันจะระเบิดไหม กูถาม ถ้ามันมีแล้วระเบิดกูมันจะระเบิดไหมไม่อะ มันไม่มีใครรักกู กูก็คงต้องปล่อยให้ระเบิดมันระเบิดไปอ่ะ ที่ผ่านมามีแต่กูใช่ไหมที่คิดไปคนเดียวที่รักพวกมึงอะ มึงไม่รักกูเลยเหรอคนดู ล่วงเฮียเม็ดเดียวเนี่ย ควายหัวกระบาลโยกไปดิ3 2 1แตก ไม่เป็นไร เนี่ยกูน้อยใจว่ะเฮ้ย ที่ผ่านมามีแต่กูรักพวกมึงใช่ไหมวะ นี่เฮียไม่มีใครรักกูจริง กูเข้าใจ มึงมาดิ มาสี่แม่มึงมาเกิดจริงๆเลยนะ มาดิ มาดิมึงมาดิมึงอยากยิงราชาฟีฟายกูก็มาให้แล้วนี่ไง ระเบิดก็ระเบิดแพ้ก็แพ้ ชีวิตวันนี้กูจะไม่เอาอะไรเลยใช่ไหมวะ หัวร้อนว่ะไอ้เหี้ย ทำไมกูต้องมาเจอกันเรื่องประสบเรื่องอะไรอย่างนี้อีกแล้ว แก้วแม่มึงอ่ะ
สุนีสุนีสุนี
เฮ้ยสัตว์เอา
สุนีสุนีสุนี
มึงอย่า
สุนี
มันสิ
เฮ้ยเยี่ยบานไอ้บาน
ว่าไงสอนรามว่าไง
มันเกินไปมันเกินไปกูเข้ามาแล้วด่ากูเลยอ่ะ
เฮ้ยพวกมึงปากวันนี้
หนีพ่อมึงอ่ะ
อีสุนี
เฮ้ยสัตว์
กูมึงเงียบยังไงเฮ้ยรุ่นใหญ่เขาคุยกันอยู่ คนดูเด็กแว้นมันมาหากูอีกแล้วอ่ะคนดู
คือ เด็กแว้นมันแม่มึงอะเด็กแว้นไอ้สัตว์
มีเด็กแว้นเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวว่า
เอา
แค่นั้นแหละ
พอเวลากูเอาจริงเวลากูอะไรเงี้ย
มึงไปเอาจริงให้อีแก่ที่มันอยู่ในขุมนรกที่18นะไอ้สัตว์นะ
18มันแม่มึงอะขุมนรกที่ 18 อีแก้วไหนอีแก้วอะนะ
อีแก่นั่นแหละที่มันตายหาไปก่อนมึงอ่ะ เฮ้ยอีแก่นี้ไงมึงก็
อีดอกแก้วนะอีแก้วนี้แม่มึงไอ้สัตว์
ไม่ใช่แก้แม่มึงอ่ะได้ ได้แค่นี้ด่าแม่กูได้มันคงยังไม่รู้ว่า มึงเข้ามาดิมึงรอ
มึงก็ส่งเอามาดิ
อีสุนีมันไม่เต็ม
อะไรอยู่อ่ะ
โง่
บาทอีสุนีมันไม่เต็มบาทนะพี่
อะไรนะ
ไม่เต็มบาทบ้านพ่อมึงอะไม่เต็มบาทไอ้ควายไม่เต็มบาท
กูส่งไปให้ใน Discord ไงกูส่ง ไปใน Discord เลยมา
สุนีใต้
อ้าว
สุนีโนหนึ่ง
เดี๋ยวแล้ว
เฮ้ยเอาไว้แล้วมาใครเข้ามา
มันมีอะไรเข้ามาเต็มทีมกูเลยอ่ะ
ก็มึงโง่ไงก็มึงโง่ไง มึงไม่ดูก่อนเนี่ยก็ได้
มึงไม่ปิด มึงไม่ปิดจอล่ะ
ก็กูไม่รู้
เฮ้ยออก
โอ้
โอ้
มา
อีตัวนี้ไม่เต็มบาท
โง่
เฮ้ยสัตว์อีโง่โง่แม่
ไปรับ
เอโซนีไม่เต็ม
มึงไงควาย
มึงไปรับมึงรับเพื่อนกูนี่และไอ้พวกคนดูมันจะเข้ามาหาพ่อมึงนะ
บาป
ไม่พี่ไอซูนีมันไม่เต็มบาทคนดู
ฮะ
ไอ้
ไม่
มันสมองมันไม่ดีกูบอกให้มันปิดรหัสห้องนะ
สัตว์
มีใครก็ฉาบ
เว้ยมันมีสติอยู่หรือเปล่าวะน่ะ
เฮ้
บอกแล้วซูนีมันไม่
เฮ้ยเหมือนมือ
ย
เต็มบาท
เฮ้ยแล้วมันจะด่ากูเลยนักหนา
มันเนี่ยคนดูแบบพวกมือไม่โปรอ่ะครับพวกมือโปรเขาจะรู้กันนะแต่ว่าพวกมือใหม่มันจะไม่ค่อยรู้ไง
อะไรนะ
ตรงนะ
ซูนีงูเห่าหางกระดิ่ง
ตุงเอาฮะ
อันนี้จริงนะศึกศักดิ์ศรีนะใครแพ้ต้องเอาคำว่าโนหนึ่งหลังชื่อออก
มาเด็
แล้วไปใส่โนสองแทน
มาดิสัตว์ เฮ้ยมึงตายวะอะไรนะหนา
สุนีเติมเยอะ
แล้วเหมือนมึงไม่ตั้งนะแล้วมึงจะตั้งหาพ่อมึงนะมึงยืนใส่กูเลยไหมล่ะมึงเอาไหม
มาดิมามามาดิมา
มึงเอาไหมมึงเอาวัดกูเนี่ยมึงวัดกูเลยเนี่ยวัดกันแบบเลือดแลกเลือดไปเลย
พี่เล่นกับคนไม่เต็มบาทปะเนี่ย พี่บอลเล่นกับคนไม่เต็มบาทเหรอพี่
ไม่เต็มแม่มึงเอาหูเปล่าดูแล้วสัตว์ดูเอามึงใช้สมองมึงใช้หูใช้ตามึงดูนะกูนี่ยืนหนึ่งยิงหัว
กูตาย ไอ้ พูด แม่มึงแต่ว่าไอ้เตย
กูใช้เม็ดเดียวนะกูยิงเม็ดเดียวเลยเข้าหัวกระบาลโยกไอ้เหี้ยเอ้
โอ้ยอีสุนี
ตายเลย
ยแล้ว
สุนีเขาคม
เฮ้ยคนดูเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเหมือนตัวผมมันไม่ยอมขยับอ่ะ
มีไขหี
เหมือนเส้นเอ็นเส้นประสาทของผมมันถูกสตาร์ฟไว้อ่ะมันเป็นไรอ่ะ
มีโง่
ก็มึงง้อไงก็กูบอกแล้ว
ดูมือผม
แล้วอย่าเย็นช้าอย่าหวั่นไหวกูพูดแค่นี้
เลย
ไอ้โง่ซูนีโง่
ก็มึงง้อไง
ดูดิมือผมสั่นอ่ะดูดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเอา
มือผมเป็นไรอ่ะอุ้ย
เลิกตัดแล้วก็เลิกบ้าเลิกสถาปนาตัวเองเป็นน้องหนึ่งกูนี่โน้นนี่ของจริงอ่ะมึงแจมเอาน้องหนึ่งหลังชื่อออกได้เลยไอ้โง่มึงแจมเอาน้องหนึ่งหลังชื่อมึงออกได้แล้ว
ไหวไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหวอ่ะ
เนี่ย ไอ้รามมันไม่ได้วอร์มมือวอร์ม
เย็ด
เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวแล้วสู้ไม่ไหวคนดูสู้ไม่ไหวเสียการทรงตัว
ตีนว่ะ ก็มึงโง่ไงก็แน่นอนอยู่แล้วมันต้องเสียการทรงตัวเพราะมึงโง่
เฮ้ยคนดูผมขอกำลังใจหน่อยดิคนดูอย่ากดโกรธดิกดหัวใจดิแล้วมึงจะกดอ้าวมึงกด
กูบอกมึงแล้วไงอ่ะ ก็มึงโง่มันไม่มีใครตึงนี่
แม่มึงอ่ะ กูขอเชิญ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้จงมาสิงสถิตที่ตัวกู
สอนรามโคตรคม
แมลงสาบ ขอให้แมลงสาบแมลงตอแมลงวันแมลงวี่สิ่งสถิตแล้วไอ้บอล
ขอให้แมลงซูนี
เพียง
ใจ ร่างกายกูจะเย็นเย็นเหมือนน้ำ
เย็นมันน้ำสิริกธาตุ
ร้อนเหมือนไฟ
ไฟเหมือนไฟอาคี
แข็ง
แก๊งประกันอาคี
ของกูจะแข็งเหมือนหินผา
คิงคองแอนด์จีเลียน จงแต่งสถิตเข้าหายไอ้บอม
แอนเดอร์ซุนี
ดินผาที่
อิลซูนีพ่อมึงไงควาย
ยิงที่
ทำไรโง่เอาจริงหน่อยดิอ้าวอีแก้วอีแก้วรีเบอร์ตัง
ไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้มึงออกมา
มึงออกมาสิออกสายมา
มึงเอาตัวออกมาซาด
กูบอกให้มึงออกสายมาไงอ่ะ
มา คนดูผมจะไม่ติดตลกนะผมรู้ละมันเป็นเพราะความตลก
ว้ายแม่มึงอ่ะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยคองอ่ะ
ดูนี่ไขหี
ดูดิเจ้าแต่ชัยชนะอย่างเดียวทำตัวเหมือนอีซูนีนะอีเวน
ไปเอง
โง่
มึง
เอง
ซู
ทำตัวเหมือน
สุนีตาย
นีโง
แม่มึงไม่ตั่ว
ล่วงเฮ้ยบอลแล้วไม่กล้าตัวเพื่ออะไรอ่ะ
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
ไอ้เหี้ยกูจะแตก
ตายไปดิหมาเย็ดแม่ มึงไม่ได้เก่งหีเก่งแต่เลยพอคนดูเขาเริ่มชมกูกำลังใจกูเริ่มมาพอคนดูของกูมันเริ่มปวดหัวใจอ่ะ
ว้า ยมึงจะด่ากูทำไมเนี่ยคนดูอ่ะ
เอาดิลุมด่ามันเลยคนดูลุมด่ามันเลยไอเด็กแว้นน่ะลุมด่ามันเลยมึงฟังนะมึงไม่ควรมา stream เกมแน่นอน
วิญญาณแม่คันลอยอ่ะ
เอาเลยมึงเอาอิซูดีเข้าล่างเลยเอามากูอยากสู้ไอซูดีอยู่พอดีเลยมึงเข้ามา ถ้ามึงแพ้กูมึงเป็นโนต่อแล้วก็ไปขับรถเวฟ110มึงต่อนะไปแต่งท่อดังต่อมาดิเวน
ไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ไก่ไก่ไก่ ตัวนี้เรื่องไก่อ่ะ
อุ้ย
อย่าลบหลู่แม่กู
โอเค
ตัวนี้ไก่
ได้ มาจะเอาร่างจริงมาสู้กูเลยใช่ไหม
ตัวนี้เล่น
อย่าลบหลู่กับแม่กู
ได้ สาลาม
ไก่
กูไม่ใช่บอล
มึงสุดี
กูบอกว่ากูไม่ใช่บอล
บอลหน้ามึงอะ
และกูจะนิ่ง
เอาแม่
กูไม่ใช่บอลและกูจะนิ่งจริง
ไม่ใช่บอลมันพ่อมึงยังไม่ใช่บอล
กูจะนิ่งเหมือนสายน้ำ
ก็มึงไม่ใช่บอลแต่มึงเป็นพม่าไงเพราะมึงเป็นพม่าไง
กูไม่ใช่บอล
พม่าอินโดนั่นน่ะ พ่อมึงไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ย
กูเป็นนักแข่ง กูเป็นดวงวิญญาณของนักแข่งที่ถูกอัญเชิญมา
ลูกกันเจออะไรเขาทำซะเด้อไอ้ควายแม่มึงเรียกละ
ที่ยิงคมที่สุด ยิงแต่หัวยิงแต่ไม่ยิงตัวยิงแต่หัว เฮ้ยเดี๋ยวมันเกินไป
มึง จะเอาน้องหนึ่งด้านหลังมึงออกได้แล้วมึงจะเอาน้องหนึ่งด้านหลังมึงออกเลย
มันเกินอ่ะ ไอ้เหี้ยคนดูลุมกูเป็นล้านเลย
มึงโง่ไง
คนดูลุมกูเต็มเลยอ่ะ
ก็มึงโง่ไง มึงจะเอาน้องหนึ่งด้านหลังมึงออกได้แล้ว
คนดูผมขอโทษนะแต่ ผมต้องใช้ละ ผมจำเป็นต้องเอาจริงกับมันอ่ะ
มึงใช้อะไรใช้เลยมึงใช้อะไรก็ใช้กูใช้แค่รีเสิร์ชก็พอ
ผม จำเป็นต้องเอาจริงกับมันอ่ะไม่คนดูผมขอโทษ
กูก็ใช้แค่รีเสิร์ชไงอ่ะเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอากูเลย
คนดูผมขอโทษผมขอโทษคนดู
มาดิ
ผมขอโทษคนดูแต่ผมต้องเอาเพื่อใจทำเพื่อชัยชนะ
เฮียเปิงเล่นกับใครก็แพ้สมเพชไอ้เหี้ย
ก็ยังไงมันโง่ไงก็มันโง่ไงอ่ะมาเด็กกระโดดปาดซ้าย12องศาฟาเรนไฮต์ไอวอลกระโดดปาดขวาเจอ ไอวอล ใส่กล้องอินฟราเรดวัดระยะหวังผลจะหนัก ไอวอลกระโดดปาดขวามา เจอ กระโดดปาดขวา
มึงบ้าเฮ้ยเอาไอ้ กูตายกูแพ้เลยอ่ะ
อ๋อเปิงตายแล้วเหรอ่ะ
ไม่ทันกูโกงแล้วนะเว้ยทำไมอ่ะ
ฟังกูนะไอ้บอลคนเก่งไม่ต้องโกงขอโทษที
ฉันไม่ไหวกับแกแล้วนะ
ไม่ไหวบ้านแม่มึงอะไม่ไหว
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแค่แมตช์แรก
ไม่ไหวกับแก
ไม่เป็นไรคนดูแค่แมตช์แรก
มึงเอาน้องก่อนมึงจะนุ่นหนึ่งอีกมึงเอาน้องหนึ่งของมึงออกก่อนเอาน้องหนึ่งเป็นโนสอง
ไม่เป็นไร